ข้าวมันไก่ถ้าจะทำขายดูจบสามขั้นตอนทำขายได้เลยครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับผมจะพาไปทำน้ำจิ้มข้าวมันไก่รสชาติอร่อยอร่อยนะครับผมต่อมาขั้นตอนที่สองนะครับผมก็จะพาไปดูวิธีต้มไก่ให้เนื้อนุ่มๆกันนะครับผม ส่วนต่อไปนะครับขั้นตอนที่สามผมจะพาไปทำ หุงข้าวมันไก่นะครับผมให้ถูกวิธี รสชาติอร่อยนะครับดูจบสามขั้นตอนนี้ ทำข้าวมันไก่ขายได้เลย ตามไปดูกันเลยครับ กระเทียมจีนสามสิบกรัม ขิงแก่พอดีสามสิบกรัม เราหั่นเป็นชิ้นเล็กนิดนึงนะครับตอนปั่นจะได้ละเอียดง่ายนะครับผม พริกจินดาแดงสิบห้ากรัม พริกเรายังไม่ต้องใส่เยอะนะครับผมตอนเสิร์ฟเราก็ตักใส่เพิ่มให้ลูกค้าได้นะครับผม เอาลงโถปั่นเลยครับ เต้าเจี้ยวบดสูตรหนึ่ง แปดสิบกรัมผมใช้ยี่ห้ออะไรคอมเมนต์สอบถามได้เลยนะครับ ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่ง ห้าสิบกรัม น้ำกระเทียมดองสี่สิบกรัมน้ำส้มสายชูสามสิบกรัม น้ำตาลมะพร้าวยี่สิบกรัม เราต้องเอาน้ำตาลมะพร้าวนะผมละลายกับน้ำส้มก่อนนะครับผมถ้าเอาลงไปปั่นเลยนะครับอาจจะไม่ละลายนะครับผม เมื่อละลายดีแล้วนะครับเราก็ลงโถปั่นเลยนะครับผม น้ำตาลทรายแดงยี่สิบห้ากรัม ซีอิ๊วดำหวาน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของช้อนโต๊ะ ผงชูรสใส่นิดหน่อยหรือตามชอบครับ ปิดฝาโถปั่นพร้อมปั่นเลยครับ มาดูกันครับว่าเป็นไงบ้าง อืม ความข้นกำลังดีครับตักใส่ถ้วยเลยครับเพื่อนๆ ก่อนเสิร์ฟนะครับเราก็มาตักพริกกับขิงหั่นเต๋าใส่ลงไปอย่างนี้นะครับผมช่วยเพิ่มความแซ่บนะครับเพื่อนๆได้แล้วนะครับน้ำจิ้มข้าวมันไก่สูตรทำขายต้นทุนต่ำอร่อยอร่อยครับอยากต้มไก่ให้เนื้อนุ่มๆ ไก่นุ่มมากทุกคนตามไปดูเลยทุกคน รากผักชี สองสาม รากทุบก่อนค่อยเอาลงไปนะครับ กระเทียมจีนห้ากีบทุบแค่พอแตกใส่ลงไปครับ พริกไทยหนึ่งช้อนชาทุบแค่พอแตกใส่ลงไปครับ ใบเตยแก่ สามสี่ ใบใส่ลงไปครับ เกลือป่นแบบนี้นะครับหนึ่งช้อนโต๊ะ เมื่อน้ำเดือดแล้วไก่ลงไปสะดุ้งแบบนี้นะครับ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็เอาไก่ขึ้นไปพักไว้นะครับผมเพิ่มเติมนะครับผมก่อนที่เราจะนำไก่มาต้มหรือมาสะดุ้งนี้นะครับผมเราต้องนำเกลือมาขัดไก่แล้วก็ล้างทำความสะอาดแล้วค่อยเอามาต้มนะครับผมเมื่อน้ำเดือดรอบสองครับเราก็เอาไก่ลงไปต้มเลยนะครับผมรอบนี้เราก็ต้มไปจนสุกนะครับผมใช้เวลาก็ประมาณสี่สิบห้านาทีนะครับ โดยที่เราใช้ไฟอ่อนนะครับผมเวลาต้มไก่ออกมาแล้วไก่จะได้นุ่มนะครับผม อย่าให้น้ำเดือดนะครับผมถ้าอยากให้ไก่นุ่มนะครับผมอุณหภูมิความร้อนก็อยู่ที่แปดสิบองศานะครับ ก็จะใช้ไฟประมาณนี้นะครับผม ครบสี่สิบห้านาทีนะครับไก่ของเราก็สุกแล้วนะครับผม จากนั้นเราก็เอาไก่ออกนะครับผมเอาไปแช่น้ำแข็งที่เราเตรียมไว้นะครับผม เอาลงไปแช่ไว้จนไก่หายร้อนเลยนะครับ เมื่อไก่หายร้อนแล้วนะครับเราก็เอาขึ้นมาพักไว้นะครับผมเราก็ไปแขวนไว้ให้สะเด็ดน้ำหรือว่าเอาใส่ถาดมีตะแกรงแบบนี้เพื่อให้สะเด็ดน้ำก็ได้นะครับผม แล้วเราก็ผึ่งให้หนังแห้งนิดนึงนะครับผมเวลาแล่หนังจะได้ไม่เละนะครับผม ผมจะสับใส่จานใหญ่นะครับผมแล้วก็จะกินกับน้ำจิ้มที่ผมทำไว้เพื่อมากินกับไก่ต้มวันนี้โดยเฉพาะนะครับผม โดยที่ตอนสับนะครับผมจะเอาชิ้นเล็กรองอยู่ก้นจานก่อนนะครับผมแล้วก็จะสับชิ้นใหญ่โปะขึ้นด้านบนนะครับผมแบบนี้นะครับ ราดโดยน้ำจิ้มที่ผมทำไว้กินกับไก่ต้มวันนี้เลยนะครับผม น่าอร่อยไหมครับ มาชิมกันเลยทุกคน โคตรอร่อยยังไม่ได้ชิม ไก่นุ่มมากทุกคนจะพาไปหุงข้าวมันไก่ ตามไปดูกันเลยครับช่วงนี้ขิงแพงเพื่อนๆสามารถใช้ขิงอ่อนผสมขิงแก่ทำข้าวมันไก่ โอเคนะทุกคน ตามไปดูกันเลย เรามาแบ่งน้ำต้มไก่เอาไว้หุงข้าวมันไก่นะครับผมส่วนที่เหลือเราก็เอาไว้ทำน้ำซุปนะครับผม จากนั้นเรามาเจียวมันไก่กันครับผม วันนี้ผมได้เป็นหนังนะครับถ้าให้ดีเพื่อนๆต้องเอาเป็นมันไก่นะครับผมเพราะว่าต้นทุนถูกกว่านะครับ ก็คั่วไปนิดนึงนะครับผม ผัดไปแบบนี้นะครับผมแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้นะครับผมทอดจนได้ที่นะครับผม ส่วนหนังไก่เนี่ยนะครับผมเราจะใส่ตอนเราหุงข้าวมันหรือเราจะไม่ใส่ก็ได้นะครับผมตามสะดวกนะครับจากนั้นเราก็มาเทกรองออกแบบนี้นะครับผม เพื่อจะได้น้ำมันที่สะอาดแบบนี้นะครับผม จากนั้นนะครับเราจะใช้น้ำมันไก่ที่เราเจียวไว้มาทอดกระเทียมกับขิงนะครับผมโดยใช้สี่สิบกรัมนะครับผม โดยผมจะใช้กระเทียมจีนนะครับเจ็ดกีบนะครับผมทุบแค่พอแตกนะครับผมแล้วก็ขิงแผ่นนะครับเจ็ดแผ่นนะครับผม ถ้าจะทำขายนะครับผมเราอย่าสับขิงกับกระเทียมนะครับผมเพราะผมเห็นบางคนสับนะครับผมแล้วก็เอาลงไปคั่วนะครับผม เพราะว่าลูกค้าบางคนอาจจะไม่ชอบนะครับผมโดยเฉพาะเด็กๆนะครับผม เพราะว่าเราต้องเอาขิงกับกระเทียมที่เราทอดนี่ใส่ลงไปในตอนหุงข้าวด้วยนะครับผม จากนั้นนะครับเรามาผัดข้าวกันเลยนะครับผมวันนี้ผมจะไม่ใช้กระทะผัดข้าวนะครับผมเราจะใช้เป็นหม้อหุงข้าวเลยนะครับผมผัดเลยนะครับผมเพื่อลดขั้นตอนนะครับผมจะได้ไม่ต้องย้ายไปย้ายมาและใช้หม้อเลยนะครับผม เทน้ำมันไก่กับขิงกับกระเทียมที่เราทอดไว้ลงไปในหม้อหุงข้าวเลยนะครับผม ข้าวหอมมะลิห้าร้อยกรัมนำไปซาวทำความสะอาดสักสองครั้งนะครับผม วันนี้ผมได้เป็นข้าวแปดเดือนเองนะครับผมถ้าให้ดีนะครับถ้าเป็นข้าวหอมมะลิเก่าอย่างน้อยๆหนึ่งปีนะครับผมก็ต้องลองหุงดูนะครับผมว่าจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับเพื่อนๆครับ จากนั้นเราก็มากดสวิตช์หุงข้าวเลยนะครับผมแล้วเราก็ผัดแบบนี้เลยนะครับผม สูตรนี้ไม่ใช่สูตรที่ดีที่สุดนะครับผม ผัดไปเรื่อยๆนะครับผม แต่ก็เป็นสูตรที่ได้มาตรฐานนะครับ ถ้าเราอยากให้ร้อนเร็วนะครับผมเราก็ ปิดฝานะครับผม ปิดฝาทิ้งไว้สัก สองนาทีนะครับผม จากนั้นเราก็มาเปิดฝาแล้วเราก็มาผัดอีกรอบนะครับผมข้าวจะได้ร้อนเร็วขึ้นด้วยการปิดฝานะครับผม จากนั้นเราก็ผัดไปเรื่อยๆนะครับผมผัดจนข้าวเริ่มเปลี่ยนสีก็ใช้ได้แล้วนะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับเราใช้น้ำต้มไก่นะครับผม หนึ่งพัน กรัมหรือว่าหนึ่งกิโลนะครับผมเทใส่ลงไปครับ ผงปรุงรสสองช้อนชาครึ่งเกลือป่นแบบถุงละสองบาทสี่ช้อนชาครึ่งน้ำตาลทรายแดงสี่ช้อนชาจากนั้นนะครับเราก็มาคนนิดนึงครับให้น้ำผงปรุงรสหรือว่าน้ำตาลให้ละลายนิดนึงนะครับผม จากนั้นนะครับเราก็ปิดฝาหุงข้าวเลยนะครับผมใช้เวลาหุงข้าวประมาณยี่สิบนาทีนะครับผม เมื่อเราหุงข้าวไปได้สักประมาณสิบนาทีเราก็มาเปิดข้าวดูนะครับผมถ้าข้าวเป็นลักษณะนี้เราก็คนข้าวเลยนะครับผม ข้าวจะได้ไม่ติดก้นหม้อและน้ำมันไก่จะได้เคลือบข้าวไปทั่วถึงข้าวทั้งหมดนะครับผม จากนั้นเราก็ปิดฝานะครับหุงข้าวไปจนสุกเลยนะครับผม เมื่อข้าวสุกแล้วนะครับผมเราอย่าเพิ่งคนนะครับผมเราต้องปิดฝาทิ้งไว้อย่างน้อยๆสิบห้านาทีไม่เกินยี่สิบนาทีนะครับผม แต่ถ้าปิดฝาทิ้งไว้นานกว่านี้นะครับผมข้าวก็จะเริ่มเกาะตัวกันเป็นก้อนนะครับผมพอข้าวเริ่มเย็นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราต้องคนข้าวภายในสิบห้าไม่เกินยี่สิบนาทีนะครับผม เรามาดูกันครับเพื่อนๆว่าข้าวหอมมะลิแปดเดือนนะครับผมหุงทำข้าวมันไก่แล้วจะออกมาดีแค่ไหนนะครับผม ดูแล้วข้าวก็ยังมียางอยู่นะครับผมก็เกาะตัวกันเป็นก้อนนิดนึงนะครับผมไม่ร่วนเรียงเม็ดไม่สวยนะครับผม จะให้ดีนะครับเพื่อนๆต้องใช้ข้าวเก่านะครับผมข้าวหอมมะลิเก่าอย่างน้อยหนึ่งปีขึ้นไปนะครับผมหุงออกมาแล้วก็จะเรียงเม็ดสวยนะครับข้าวไม่ติดกันแบบนี้นะครับผม แต่เพื่อนๆถ้าเป็นข้าวหอมมะลิเก่าจริงๆนะครับเพื่อนๆก็ต้องเอ่อเพิ่มน้ำนิดหน่อยนะครับผมทำอย่างนั้นข้าวอาจจะไม่สุกนะครับผมแต่รสชาติไม่ต้องเพิ่มนะครับรสชาติก็ใส่เท่าเดิมอย่างที่ผมทำให้ดูนะครับผมก็จะรสชาติออกมาเหมือนกันเลยนะครับผม จะให้ดีขิงกับกระเทียมนี่เราก็ออกเลยนะครับเพื่อนๆแล้ววันนี้ผมจะตักข้าวเยอะหน่อยนะครับผมเพราะว่าทำทานเองนะครับผม ได้แล้วนะครับข้าวมันไก่ต้นทุนต่ำสูตรทำขายสร้างอาชีพเดี๋ยวลองมาลองชิมกันดูครับชิมกันเลยทุกคน ข้าวโอเคทุกคน เข้ากันมากเลยทุกคนอ้าวมันอร่อยอร่อยไปทำขายกันเลย